ก่อนจะปิดท้ายให้คุณศศิพิมลเพราะเรื่องนี้ต้องเป็นคุณเลยเรื่องสวยๆงามๆผ้าตีนจกของสวยงามผู้หญิงงามคู่กับผ้าพันแพรไหมที่ดี
อืม ผ้าซิ่นงามใช่แล้วนะคะ
นะ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วคุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าผ้าซิ่นผ้าไหมที่นี่นะคะ สวยงามไม่แพ้ใครและบอกเลยว่าลวดลายมีเอกลักษณ์อย่างที่ดิฉันสวมใส่อยู่ในขณะนี้นะคะ แล้วนอกจากการเป็นเสื้อผ้าแล้วเนี่ยสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของเครื่องใช้ต่างๆ ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ผ้าซิ่นตีนจกนะคะก็เป็น เรื่องของผ้าที่หาอยู่ดูได้ยากแล้วก็มีอายุเก่าแก่มีลวดลายที่มีชิ้นเดียวในโลกกว่า 1,000 ชิ้นของนายจงจรูนมโนคำนะคะก็มีการเก็บสะสมรวบรวมไว้ภายในพิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแลหมู่ที่ 4 ตำบลชัยชุมพล แล้วก็อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะก็มีการก่อตั้งการขึ้นเนี่ยด้วยใจรัก แล้วก็ความชื่นชอบของผ้าทอโบราณ ซึ่งบางชิ้นมีอายุกว่า 200 ปีค่ะ
โอ้
ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้คุณมิน
ครับ
นะก็มุ่งหวังให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งอนุรักษ์สืบทอดผ้าลายโบราณให้รุ่นลูกรุ่นหลานนั้นได้มาศึกษากัน ตลอดจนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนผ้าแต่ละผืนมีเรื่องราวบอกถึงวิถีชีวิต แฟชั่นในการแต่งกายสมัยนั้นๆแล้วบางผืน
ครับ
ราคาหลักล้าน
คำว่าประเมินค่าไม่ได้เนี่ยผมเข้าใจว่าการคาดการมูลค่าเนี่ยจะอยู่เรื่องของห้วงเวลา
จิตใจแล้วก็ความสวยงาม
ประสบการณ์การถ่ายทอดมรดก ไปพูดคุยกับหลายๆคนที่เป็นเกจิเรื่องผ้าเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าการส่งทอดทางภูมิปัญญามันเป็นเขาเรียกนวัตกรรมที่จับต้องไม่ได้
ค่ะ
เหล่านี้ไม่สามารถก๊อปปี้และเลียนแบบได้ผมกล้าท้าอ่ะ คุณจะเลียนแบบเขายังไง ถูกต้องไหม
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกถักทอร้อยออกมาเนี่ยด้วยฝีมือแล้วมีผืนเดียวในโลกด้วย
ต้องไปเรียนนะฮะผมอยากให้ไปเรียนและสืบทอดกันต่อไปซึ่งสมาชิกในกลุ่มนี้เองเนี่ยเขาก็มีการสืบทอดมานะครับเป็นหลายรุ่นด้วยกันโดยเฉพาะคำว่าผ้าซิ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สมนางพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านก็ทรงเล็งเห็นความสำคัญนี้เช่นเดียวกันเพราะว่าในเดือนนี้เป็นวันเดือนปีแม่
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็มีการรับตัวนี้ไปเพื่อพัฒนาต่อยอดและปรับเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกๆคนสามารถใช้ได้นะครับ
ค่ะ